สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บ iLearn นะครับ วันนี้ผมก็ได้เข้าไปเว็บ bbs.smileclub อีกแล้วนะครับ เราก็จะได้เจอหัวข้อนี้ครับ หัวข้อให้มีคนขอให้สอนลงมอดนะครับ ขั้นแรกเราก็ทำการเข้าไปเปิดเว็บที่เขาทิ้งไว้ให้เลยครับ เราก็จะเห็นหน้าตาของเว็บ Minecraft Forum นะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อกี้กระตุกไปหน่อยนะครับ คอมต้องรีเครื่อง เปิดทั้งวันทั้งคืนเลย เราก็จะเห็นหน้าตาของเว็บ Minecraft Forum นะครับ ขั้นแรกให้เราทำการดู information นะครับ มันจะมีสารบัญ information requirement ก็คือสิ่งที่ต้องการ เลข1 0 1 latest version Minecraft 1.4.2 นะครับ ขั้นแรกเราก็จะไปเตรียม Minecraft Client กันเลย หรือตัวเกมแบบ clean เลยนะครับ แบบ clean คือให้ทำการเปิด Minecraft อันไหนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะ Minecraft SP หรือ Minecraft.exe ถ้า Minecraft.exe ให้เราทำการที่กดที่ Option กด Force Update ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราเข้า Minecraft SP ให้เราติ๊กตรงนี้ครับ Force Update แล้ว Enter Game แนะนำให้กด Force Update อย่างเดียวนะครับ ไม่แนะนำให้ไปโหลดจากที่อื่น ไม่งั้นจะไม่เป็นแบบคลีนนะครับ เวลาลงแล้วจะจอดำนะครับ ระหว่างปล่อยให้มันโหลดนะครับคลีนเสร็จนะครับ เราก็ไปเตรียมอย่างอื่นต่อก่อนเลย ขั้น 2 ก็คือ My Manager Pack 1.1 แล้วทำการกดดาวน์โหลดลิงก์ ดาวน์โหลดลิงก์แล้วก็รอสักครู่ ตอนนี้เราก็ทำการโหลด Manager Pack เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมามีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการคือ Recommended Build of Minecraft Forge เราจำเป็นต้องใช้เลยครับ เพราะมันเป็นตัวหลักที่เราต้องใช้ในการลงมอดนะครับ ถ้าเรากดคลิกที่ลิงก์นี่นะครับ กดขึ้นมาก็เห็นตัวหนังสือเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเราเล็งให้ Recommended พอครับ ให้เรากดที่ Universal นะครับ กดคลิกไปเพื่อทำการดาวน์โหลด รอสักครู่นะครับ ทำการดาวน์โหลดรอให้มันโหลดเสร็จ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็ปิดเว็บไป ต่อมาเราก็จะขาดไม่ได้ requirement ครบทุกอย่างแล้ว ต่อมาเราจะขาดไม่ได้คือตัว mod ของมัน ถ้าดูที่สารบัญอีกทีนะครับ จะมีเลข7คือดาวน์โหลด S ดาวน์โหลด ถ้าเราพิมพ์ว่าดาวน์โหลด แล้วกด enter หนึ่งที ก็จะลงมาอยู่ข้างล่างเลย หัวข้อที่ 7 คือดาวน์โหลด ให้เราทำการดาวน์โหลดของมันมานะครับ กดข้ามปุ๊บ กดดาวน์โหลด ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดครบทุกอย่างแล้วนะครับ ตัวเกมก็โหลดเสร็จพอดี สิ่งที่เราโหลดมาก็คือ Minecraft Forge 1 อัน แล้วก็ ClaySoldier ตัว mod ของมัน 1 อัน แล้วก็ตัว Manager Pack 1 อัน ตอนนี้เราก็เตรียมครบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเข้าที่ App Data เข้าที่ .minecraft นะครับ folder bin เปิด minecraft.jar ขึ้นมา เปิดขึ้นมาเสร็จ แล้วเราก็พับไป ให้เราทำการลง Minecraft Forge ก่อนนะครับ ที่ขวา Extract to Minecraft Forge ปึ๊บ จะไม่แตกไฟล์หรือจะลากลงเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้แตกไฟล์มา จะดูได้ง่าย ก็จะได้ไฟล์มาดังนี้นะครับ ถ้าเราทำการลากไฟล์ลงไปเลย ลากไฟล์เสร็จเรียบร้อย กดปิดไป กดปิดไป สองตัวนี้ยังไม่ลงนะครับ ให้เราทำการรัน Minecraft ก่อน โดยที่ไม่ต้องติ๊ก Force Update นะครับ กด Enter Game ไป ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ลืมพลาดไปหน่อย เข้าไปที่ Minecraft.jar ใหม่นะครับ Open with ลบ Meta if ลบไป ลบเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าใหม่นะครับ จะเกม แล้วรอให้ Forge Mod Loader โหลดตัว patch ของมันให้เสร็จครับ คือตัว API รอสักครู่นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็จะเห็น Minecraft Forge นะครับ ขึ้นมา3 mod loaded เราก็ไม่ต้องสนใจกดปิดไป แล้วเราก็เข้ามาที่ App Data นะครับ .net เอ้ยไม่ .minecraft แล้วก็จะเห็นโฟลเดอร์ mod แล้วก็มีตัว s ปึ๊บ ตอนนี้เราก็ทำการเอาสองไฟล์เนี้ยลากเข้าไปยัดปึ๊บลงเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราก็ไปเข้าเกมอีกที ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้มันขึ้นว่า3 mod loaded นะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่า mod ลงหรือยังให้เรากด ปุ่มที่ mod ปุ๊บ เราก็จะขึ้นมา อันนี้ลงอยู่แล้วลงอยู่แล้ว อันนี้ก็ที่เราลงไปเพื่อให้มันขึ้น นี่ครับ Manager Pack ที่เราโหลดมากับ ClaySoldier ก็คือไอทหารจิ๋ว ทหารดินเผาอะไรนั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันคือ สร้าง Creative สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบ เสกดูนะครับ มีอะไรบ้างนะ อยู่หน้าไหนอ๋อนี่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะของมัน เราก็จะเจอนะครับพวกนี้เลยของ ที่มอสที่เราลงมาเมื่อกี้ เต็มไปหมดเลย มีตรงมีเต่ามีอะไรเดียวก็ไม่รู้เยอะแยะเลยผมก็ไม่เคยใช้ คือเคยใช้ครั้งแรกนะครับ คลิกขวาใช้ได้ไหมใช้ได้เห็นอาจารย์จิ๋ว สู้กันเลยไปไป <laughs> นี่ครับมีอะไรให้ด้วย เราสามารถคลิกขวาเข้ามาดูได้ด้วยเนี่ย เราคลิกขวาที่ตัวมันก็ดูได้เหมือนกันนะครับ คลิกขวาที่ตัวไอ้ขาวๆดำๆแล้วแต่เลยครับ คลิกขวาที่ตัวมันปุ๊บเราก็จะเข้ามาในมุมมอง ของไอ้ทหารจิ๋วด้วยครับโอ้โคตรเท่เลยครับ จะออกยังไงวะ ออกมุมมองนี้ก็กดตัวไหนวะ เอากดคลิกซ้ายเพื่อออกมุมมองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้คือสามารถใช้มอดได้ตามที่สอนท่านลงตามครบทุกอย่างนะครับ ครบแล้วครับขอบคุณครับที่รับชมติดตามกันเจอที่เว็บ INLS นะครับ